สวัสดีครับผมทำกินเองวันนี้ชวนทำผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่นะครับเดี๋ยวเริ่มเลยอันดับแรกเราจะหมักเนื้อไก่ก่อนนะครับวันนี้แอดมินใช้เป็นอกไก่หั่นเป็นชิ้นบางๆหมักด้วยน้ำตาลทรายครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แบบนี้เลยครับจากนั้นคลุกเคล้านวดให้เข้ากันสัก 2-3 นาทีก่อนนะครับจะได้เข้าเนื้อครับ แบบนี้เลยครับ พอเรานวดเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินจะหมักไว้ขั้นต่ำสัก10นาทีโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันครับตั้งกระทะได้เลยครับพอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปวันนี้แอดมินใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับหลังจากนั้นก็นำกระเทียมสับลงไปผัดได้เลยครับกระเทียมสับประมาณ2ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะครับผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆรอจนเหลืองหอมก่อนครับผม พอผัดกระเทียมมาจนเริ่มเหลืองหอมแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะนำไก่ที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นะครับลงไปผัดได้เลยครับ ตรงนี้เริ่มใช้ไฟแรงได้แล้วนะครับ เราจะผัดจนกว่าไก่จะเริ่มสุกเป็นชิ้นแบบนี้ครับผมจากนั้นก็ตามด้วยแตงกวาหั่นชิ้นครับ หอมหัวใหญ่หั่นชิ้นครับ มะเขือเทศครับผม พริกหวานจะเป็นพริกหวาน3สีเลยนะครับตามด้วยสับปะรดหั่นชิ้นเช่นกันครับอัตราส่วนอยู่ท้ายคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูได้เลยครับหลังจากนั้นเราก็ผัดรอให้ทุกอย่างเริ่มสุกก่อนครับ เติมน้ำล้างครกสักนิดนึงหรือว่าเป็นน้ำซุปก็ได้ครับเราจะเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ เริ่มจากผงปรุงรสไก่ครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยครับผม ตรงนี้ไฟแรงๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดให้สุกเลยนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยซอสมะเขือเทศครับ เร่งไฟแรงๆนะครับจากนั้นก็ผัดต่อครับรอจนกว่าทุกอย่างสุกดีและเข้ากันดีก่อนครับ นี่นะครับพอเราผัดมาสักครู่เนี่ยทุกอย่างจะเริ่มสุกสลดสังเกตได้นะครับหอมหัวใหญ่ก็จะเริ่มใสขึ้นแตงกวาก็จะเริ่มมีสีที่ใสขึ้นนะครับสุกแล้วก็โรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับผมผัดอีกสักครู่ใช้ไฟแรงๆรอให้ต้นหอมมีกลิ่นหอมก่อนครับ ประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูผัดเปรี้ยวหวานไก่ใช้อกไก่นะครับสไลด์บางๆจะได้ไม่แข็งครับนุ่มทำง่ายทานง่ายใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับหรือใครมีเคล็ดลับวิธีการทำอาหารต่างๆในเมนูนี้หรือเมนูอื่นสามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยครับแอดมินจะนำไปปรับปรุงวิธีการทำอาหารในครั้งหน้าแต่ถ้าใครอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกกันได้แอดมินจะไปหาวิธีการทำมาแบ่งปันเพื่อนๆกันครับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมอัตราส่วนขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมจดลงไปทำดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ